ให้คนมา present ก่อน
พี่ต้องมาถ่ายนิ่ง
present ด้วย present ด้วย
ๆดังกว่าเสียง
อ้าว
present ด้วย present ด้วย
ปืนจริงๆเนี่ย
ดังกว่าเสียงปืนเลย
เสียงกรี๊ดดังกว่าเสียงปืนคนคุมเขาบอกอย่างนั้น
อ้าวเริ่มเบาแล้วเริ่มเสียงเบาแล้ว
เริ่มชิน
ยิงไปตกใจไป
โอ้ยกี่ลูก
อ่าเบาแล้ว
มันเห็นเป้าไหม
อ๋อเห็น
เหรอ
เห็นเสียง
โอ้ยมือสั่น
ใจเย็นครับ
แต่เท่าที่ดูที่เป้านี่ก็ไม่เห็นมึงยิงเข้าเลยนะ
เข้าเข้า ต้องมองตั้งดูอะมือแต่มองไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวจะไปแฉให้หมดเลยว่าทำอะไรไว้มั่ง
เอามีส่งท้ายด้วย
<laughs> มีแอบตกใจ
ยิงจนจนจะหมดแล้ว
ยิงเหลือสองนัดยังกรี๊ดอยู่อีกเหรอ
เนี่ย
เอาเงียบแล้วนี่หน้าสุดท้าย อ๋อ
ขอปอกกระสุนเก็บมาด้วย
โอ้
ผลงานอันยอดเยี่ยมกำลังจะมาถึง
เลิศมาก
พูดไม่เหมือนจะโดนแต่โดนเลย
โอ้ยพี่เลยโอ๊ยทำไมพี่เขาพูดอย่างเงี้ยว้ายได้เกียรติบัตรแน่ๆเลย
ได้เก้าสิบแปดศูนย์
ยาวไม่ได้
เอาปืนยาวไม่ได้
ต้องปืนสั้น อดครับพี่น้องครับ ดูหน้าสลดไปเลย
โอ้ขาดคะแนนหนึ่งพี่ ได้เก้าสิบเจ็ดครับ
โอ้โห
โอ๊ยเลิศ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 
เมื่อกี้ไม่ควรจะโดนเลย
ฐาน
ฉันจะเก็บไว้เป็นความทรงจำ
เอาไปติดไว้หน้าบ้าน ถือปืนด้วยไหมครับถ่ายพร้อม
อ้าวพี present หน่อย present ตัวเองหน่อย
เออ เอาปืนด้วย
present ตัวเองหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ถือมือ
เขาเขา
present ด้วย
เดียวเลย
เขา
present ด้วย
นี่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 คือนี่
ให้